ยังไงก็ไม่เอาอะไม่อยากลูกสตาร์ด้วย
พวกคุณจะเก็บมันทำไมตบหัวที่เลย
เอาไปขาย ขายเด็ก
เพื่อจะดึก
ใช่แล้วเรามันเราจับเด็กเว้ย เราจับเด็ก เออ โอ้อะไรวะเนี่ย
มันตูตัวหน้าตา
เฮ้ย อะไรเนี่ย เหตุหยัง
อะไร
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเต็มสักที
ซีด
แน่ว่าผมค่อนข้างจะชอบระบบนี้เลยการทำฟาร์มเนี่ยการทำฟาร์มไอ้นี่อัตโนมัติเนี่ยผมชอบมากเลยนะเนื่องจากว่ามันโคตรจะเร็วเลย ก็คือนี่ดูแล้วโอ้อีกแล้วผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการเอาชีวิตรอดแบบเหล็กๆกันดีกว่านะนะ เรียกว่าผมรอดมาได้ไงอีกสามสิบห้าวัน เรียกว่า ผมนี่เน้นจูก่อนนะ เราไม่เน้นต่อสู้อย่าไปชิดเราเน้นจูเอา
คุณช่วยมาเก็บไม้อันที่คุณยังไม่เก็บทีดิ
ให้เก็บยังไงดีวะผู้ช่วยโคตรเหล็กเลย ผมผมจะเหล็กก็ได้อะไม่ไม่มันจะมืดอยู่แล้ว
เอ้ยผมเก็บเอง เอ้ยเดี๋ยวผมเก็บเองเดี๋ยวคุณรอไม้นะ
ผมจะเหล็กเพราะไอ้เห็นนี่ก็ได้นะ ผมแบบใส่นี่เยอะเกิน ผมไม่น่าใช่อะ และป่าก็ค่อนจะดูโล่งมากผมเนี่ยที่ผมให้ผู้ช่วยตัดเพราะว่ามันดูโล่งดีนะนี่ มีไอ้พวกกวางก็จะได้ง่ายมากเลยนะเพราะว่าผมชอบอะไรโล่งๆอ่ะ
ต้อง
เห็นป่าแล้วมันไม่ค่อยจะ
รับอ๋อ ข่าวว่ารับต้อง
สบอารมณ์เท่าไหร่
อะไร
เดี๋ยวว่าเป็นกวางไล่มันน่ากลัวนะต้องกำจัดทิ้งความน่ากลัวนี่
คุณอย่าออกมาดิ คุณก็เลยตายอยู่นอกบ้าน
อะไรมาเข้าบทอะไรอ่ะ
คุณนั่นแหละ
คุณช่วยผมเถอะเก็บไม้แล้วแล้วทำบ้านที่เถอะ
เพราะคุณบอก ผมเก็บตัดไม้สิ
เก็บหรือตัดวะ
อ๋อตัดไม้ยา
มาคนคนคนดูนะผมปรับเวกสั้นมากเลยผมลงปรับสองนะ ปรับสองก็ใช้ได้อยู่นะเรียกไม่รู้ว่าผมรอดมาได้ไงปรับสองขีดอะ แต่ถ้าหนีผีคงไม่น่ารอดอะแต่ผมไม่น่าจะหนีไม่น่าจะได้หนีแล้ว
คัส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 
มันดูโล่งดีนะพอผู้ช่วยตัดอย่างเงี้ย
กินพริก ว้า
อาจจะเล็กนะเพราะขอขอผมก็ขอประทานอภัยอย่างยิ่งเพราะว่า
มาคาสิ
มันก็เหล็กจริงๆนั่นแหละเรียกว่า
มาคาสิครับคุณ
ผมต้องการเลื่อนๆ
คุณมาคาแฟร์
ผมเล่นอีกเครื่องนะโทรศัพท์ ถ้าผมเปลี่ยนเครื่องน่าจะเลื่อนมานี้อ่ะ
เออ
ผมช่วยไปไหนแล้วช่วยคุณคุณหายไปคุณอยู่กลางบ้าน
ผมอยู่ในบ้าน
ไปทำอะไรตรงกลางบ้าน
ตัดไม้นิดนึง เอาให้คุณสร้างบ้าน
อืมเยี่ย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 ม อ่ะ ได้สามชิ้นให้ดีเถอะ ยังไงบ้านเราก็มีบ่อตกปลาว่าว่าไง
เพิ่มมาอีก สองสาม
จัดภาพนี้ไปยังกรอบหมายความว่าไงวะ
ขาดอันเดียวโดนบุกแล้วเหรอโอ้จริงดิ
ใช่บ้านเราเราจะโดนบุก ช่วงนี้ไม่รู้ทำไมมันโดนบุกบ่อยๆ
คุณช่วยรีบสร้าง เดี๋ยวเราจะได้ตัวแย่สไลเดอร์อย่างนี้นะ
มันก็ไม่เหลือช่วยมันเลยตั้งเยอะเลยอ่ะดิแล้วว่ากี่ชิ้นวะ
คุณมาค้าเร็ว มาค้าเร็ว
ไม่ทันเว้ยยังไงผมก็จะเหล็กตายเนี่ยแล้วผมไปสู้อย่างนี้เหรอ
ครับก็ได้
ระหว่างนี้เขาต้องสู้เองแล้วแหละสู้สู้ ผมชอบตอนผมชอบอาวุธใหม่มากเลยดิมันตี infinity อ่ะผมชอบมากเลยนะ แล้วก็เหลือแค่ ต้องฆ่าพวกนี้แล้วไอ้ตัวตัวธนูผมเกลียดมากเลยนะเพราะผมเหล็กอะตัวที่คว้าผมเหล็กผมเป็นเป้านิ่งมันได้เลยอะ
มาแล้ว
ดูดิผมเดินช้ามันก็เลยเล็งผมได้อะ
ก็นั่น เหยียบระเบิดสักทีที่ได้ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายไม่ใช่
ใคร
เปิดคลิปมาจะตายเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เว้ยไม่เอาไม่เอาอย่านะอย่านะไอ้กวางเรนเดียร์ข้างหน้าเลย
ช่วยคุณช่วยตีไอ้โต๊ะนี้ที
โอ้ยแล้วก็จะตาย
เออมันจะฆ่าผม
คุณอย่าเกิน
ปืนโคตรย้อยอะจริงปืนเนี้ย
ผมล่อมันอยู่
เออเรียกว่าหน้าไม้ดีกว่าไม่เรียกไม่เรียกเราจะไม่เรียกปืนดีกว่านะ
ผมล่อมันอยู่
หน้าไม้โคตรย้อยอะจริง ไม่ชอบเท่าไหร่ ข้อเสียมันย้อยมากเลยนะแต่ปืนจะแรงแรงกันเลยดูดิ เออนี่ผมยิงพลาดเองแหละ อันนี้อะไรไม่รู้มันบั๊กนะ เอ้ยบุกบ่อยๆ เออไม่ไหวแล้ว
เมื่อไหร่คุณบ้านจะหมดวะ
เออ อย่ายิงโดน แต่จะตายจะตายเอ้ยจะตาย
คุณยา
เอาตายแว่เธอเฮลผมโดนดิโอฆ่าตายแล้วมันก็เช้า ผมโดนเดอะวอลช่วยเฮือเฮือ
บ้า ดีนะผมยังไม่หนีจะตายแล้ว
เอาจริงถึงผมจะปรับกราฟิกไปเถอะนะแต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยไปเลยนะ ปืนโคตรย้อยอะ ปืนแบบน้ำลายใหญ่ย้อยมากเลยอะ
คุณอย่าตายอันสองผมไม่มีเป็นหนีแล้วนะ
ผมไม่อยากใช้เหมือนกันแหละ แต่มัน มันมันเลือกต้องยิงอ่ะ คุณดูดิ
ผมเข้าใจ
เต็มบ้านขนาดนี้
นี่คุณเข้ามาในรูนี้คุณเข้ามาในรูนี้
แล้วฝนก็ตก
นี่ตัวนี้ผมเข้า